สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการแจ้ง memo หรือใบแจ้งความประสงค์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าที่ Kintone นะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยมาหาที่แอป นะครับ ถ้าหาไม่เจอให้กดคำว่า more นะครับ เลือกไปที่ใบแจ้งความประสงค์ นะครับ ต่อจากนั้น นะครับ ก็กดลูกศรบวกทางด้านขวามือก็คือสร้างใบงานนะครับก็คือสร้างใบแจ้งความประสงค์นะครับ หรือ memo โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ในหน้าต่างนี้ ก็มีให้เลือกว่า เสนอเพื่ออะไรนะครับ ขออนุมัติ แจ้งเพื่อทราบ หรือเพื่อให้ดำเนินการหรืออื่นๆนะครับ ในที่นี้ก็เลือกตามหัวข้อที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยนะครับ ผมเลือกเป็น ขออนุมัติ นะครับ แล้วก็ชื่อโครงการนะครับ ร่วมทดสอบ คินโทน นะครับ มีเลขที่งานไหมนะครับ ถ้ามีเลขที่งานหรือเลขที่จ็อบก็สามารถระบุไปได้เลย นะครับ ตรงนี้ผมไม่ใส่แล้วกัน เพราะผมไม่มีเรื่องเลขที่งาน ขออนุมัติเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวเพื่อ ขอ ซื้อ ซอฟต์แวร์ นะครับ ผู้แจ้งคือใครนะครับ เราก็ใช้ lookup จากฐานข้อมูล สมมุติผมเอาชื่อว่า โอเค เลขชื่อผม contain ภูมิประวัติโอเค เลือกกดเซตนะครับ รายชื่อก็จะขึ้นมาทันที อยู่แผนกฝ่าย IT นะครับ เรียนใคร เรียน ฝ่ายบัญชีแล้วกันนะครับ ผมสมมุติ ฝ่ายบัญชี หรือ ผู้ที่คุณต้องการอยากแจ้งให้ทราบ นะครับ รายละเอียด ขอ เบิก เงิน เบิก เงิน ทดลองจ่าย เพื่อ ทำการ ทดสอบ ซอฟต์แวร์นะครับ โอเค ตรงนี้มีภาพถ่ายประกอบร่วมไหมนะครับเราก็สามารถที่จะแนบไฟล์โอเคผมแนบไฟล์ตัวอย่างเข้าประกอบไปด้วย นะครับ โอเคหลังจากนั้นกด save นะครับ เราก็จะได้เอกสารมาแต่เอกสารนี้จะยังไม่วิ่ง ไปในส่วนงานที่เราต้องการแจ้งให้เขาทราบนะครับจนฝ่าเราจะ กดคำว่าส่งคำแจ้งนะครับ โอเค เราเลือกไปที่กดคำแจ้งเราจะส่งไปให้ใครนะครับแผนกบัญชี นะครับหรือ คนต่างๆที่มีอยู่ในนี้นะครับ ผมสมมุติต่างว่าเป็น คุณอ้นละกัน นะครับ หลังจากนั้น นะครับ ระบบก็จะวิ่งเข้าไปสู่กระบวนการของการ ขอ นะครับ อนุมัติหรือแจ้งความประสงค์หรือเรื่องต่างๆที่ทุกท่านได้ขอเข้าไป นะครับ ก็คลิปนี้ นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ